เกิดอุบัติเหตุสะบ้าหัวเข่าแตก ซึ่งเกิดจากมีบุคคลอื่นขับรถมาชนเรา หรือเราล้มรถ หรือว่าสุนัขวิ่งตัดหน้ารถ การที่สภาพหัวเข่าของเรานั้น ซึ่งสะบ้าหัวเข่าแตก ถือว่าเป็นอันตรายสาหัสอย่างหนึ่ง ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพ ตามเดิมที่เราเคยได้ประกอบอาชีพมา ในการนั่ง นั่งแล้วไม่มีแรงลุก เพราะว่าไม่มีแรงส่งที่จะยกขึ้น ลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นยืนได้ตามปกติ เราไม่สามารถที่จะเดินและวิ่งอย่างปกติไกลเขานะครับ การที่เกิดอุบัติเหตุนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหลายเดือนนั้น เนื่องจากสะบ้าสะบ้าหัวเข่าแตก ต้องมีความทุกข์ทรมานในขณะที่พักรักษาตัวอยู่นั้น เมื่อทางแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำงานประกอบอาชีพได้ตามปกติ เพราะเจ็บที่หัวเข่า บางครั้งเจ็บลึก บางครั้งก็เจ็บแผลบๆนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะเดินเหินทำงานได้ปกติเหมือนเมื่อก่อนเลย ไม่สามารถทำงานหนัก แม้แต่งานเบาๆก็ยังไม่สามารถที่จะเดินได้อย่างปกติ ถือว่าถือเปรียบเสมือนว่าเป็นการสูญเสียความสามารถในการประกอบอาชีพ ตามเดิมปกติที่เคยมีกันมา เป็นการทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งเป็นการสูญเสียบุคลิกภาพในการใช้ชีวิตตามปกติของผู้เสียหายนั้น ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความบาดเจ็บ ความทุกข์ทรมาน ค่าสูญเสียบุคลิกภาพต่างๆได้หลายแสนนะครับ เมื่อมีปัญหาแบบนี้ ท่านอย่าปล่อย ท่านอย่าปล่อยให้มันผ่านไป อย่าเรียกร้องแต่ค่ารักษาพยาบาล อย่าเรียกร้องแต่ค่าบาดแผลเพียงอย่างเดียวหรือการการงานที่ไม่สามารถประกอบอาชีพระหว่างพักรักษาตัวได้ แต่เรานั้นยังสามารถเรียกค่าประกอบอาชีพในอนาคตที่เราไม่สามารถประกอบอาชีพได้ดังเดิม เพราะสะบ้าหัวเข่าแตกไม่สามารถยืนเดินได้นาน และไม่สามารถที่จะยกของหนักเหมือนดังเดิมได้ ก็เรียกบุคลิกภาพเสียไปตั้งแต่วันนั้นวันเกิดเหตุจนถึงอนาคตนะครับ เมื่อท่านสูญเสียความสามารถ ท่านสูญเสียบุคลิกภาพ ท่านสูญเสียความ เป็นปกติของร่างกายที่ร่างกายจะต้องแข็งแรงอยู่ครบทุกส่วนและสมบูรณ์ทุกประการ ท่านจะต้องเรียกร้องความเสียหายของท่านทั้งในปัจจุบันและอนาคตมาให้ครบนะครับ จะเรียกร้องอะไรได้บ้าง ต้องรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่ท่านรู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ หากมีประโยชน์เชิญกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.